Well, it's
เล็บครุฑด่าง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นสูง หนึ่งถึงสาม เมตร เปลือกสีเขียวหรือสีน้ำตาล เปลือกเรียบหรือมีจุดเล็กๆ ประอยู่ทั่วต้น ใบประกอบมีใบย่อยขอบใบเป็นหยักเส้นใบชัดเจน
ใส่หน้าขนาดไหนพี่สาวเคาะ ใส่หน้าขนาดไหน
สีเขียวเข้ม มีสีขาวอมเหลืองบริเวณขอบหรือแผ่นใบกลิ่นฉุนเล็กน้อย ดอกขนาดเล็กสีขาวอมเหลือง ออกดอกเป็นช่อๆ ที่ปลายกิ่ง
Well, it's
ใส่หน้าขนาดไหนพี่สาวเคาะใส่หน้าขนาดไหน